ตอน สร้างพระเจดีย์ด้วยอิฐทองคำ
การสร้างพุทธปฏิมากร เพื่อเป็นที่พึ่งที่ระลึกของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆจะมีประโยชน์อย่างมากมายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งทางโลก แล้วก็ทางธรรม ในทางโลกการสร้างพระธรรมกายประจำตัวเพื่อประดิษฐานมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งจะเป็นสถานที่หล่อหลอมศีลธรรมเป็นแหล่งผลิตคนดีที่โลกต้องการให้บังเกิดขึ้น เมื่อคนดีเกิดขึ้นก็จะเป็นการแก้ต้นเหตุแห่งปัญหาต่างๆทางสังคม ทำให้สังคมปราศจากอบายมุขสิ่งเสพติดเป็นต้น ในทางธรรมบุคคลที่ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัว ภาพและความดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นในใจแล้ว ความดีงามที่เกิดขึ้นนั่นแหละจะปกป้องไม่ให้เขาทำความชั่ว จะปิดอบายทำให้ใจของผู้สร้างพระธรรมกายประจำตัวตรึกอยู่ในกระแสธรรม ตรึกอยู่ เมื่อละสังขารแล้ว บุญก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตราบใดที่ยังมีคนมากราบไหว้มหาธรรมกายเจดีย์ และบุญในการสร้างพระก็ยังติดตามตัวไปในภพเบื้องหน้า จะมีความสุขไปทุกภพทุกชาติจนกระทั่งไปถึงที่สุดแห่งธรรม เรามาฟังเรื่องราวของพระมหากัจจายนะเถระ ผู้รักในการสั่งสมบุญทุกภพทุกชาติ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในภพชาติสุดท้าย ท่าน เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งปวงในการ จำแนกเนื้อความที่พระบรมศาสดาตรัสไว้โดยย่อให้พิสดาร นอกจากจะมีความสามารถในการ ขยายความ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสโดยย่อแล้วเนี่ย ท่านยังมีผิวกายสีเหมือนทองคำ สีเหมือนทองคำ คือสวยกว่าทองคำที่เป็นโลหะนั่นอีก ด้วยในสงการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในกาลก่อน ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ท่านได้เกิดในตระกูลเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติ มากมายมหาศาล พอโตเป็นหนุ่ม ท่านก็มีอุปนิสัย รักในการเข้าวัดฟังธรรม เพราะปกติวัยหนุ่มนั้นไม่ค่อย สนใจเข้าวัด จึงว่าวันหนึ่งท่านได้เห็นพระบรมศาสดา ทรงตั้งพระภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งผู้เป็นเลิศ ก่อภิกษุทั้งปวงในการจำแนกเนื้อความที่พระบรมศาสดาตรัสไว้โดยย่อให้พิสดาร พอท่านฟังอย่างนั้นเข้า ก็เลยปรารถนาตำแหน่งนั้นบ้าง ฟังแล้วปลื้ม อยากจะเป็นอย่างนั้นมั่ง ท่านก็เลยสร้างบุญทุกๆบุญอย่างเต็มที่จนหมดอายุไข เวลาโลกไปแล้วก็ได้ท่องเที่ยวอยู่สองภูมิคือเทวโลก และก็ในมนุษยโลกเท่านั้น ไม่ไปทุคติเลย ไม่ไปเกิดในนรกอุสธนรกยมโลก เปรตอสุรกายหรือสัตว์เดรัจฉาน แต่ท่องเที่ยวระหว่างมนุษย์กับเทวโลก กับสวรรค์ จนกระทั่งมาถึงในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระนามว่าสุเมธะ ท่านก็ได้มาเกิดเป็นวิทยาธร วันหนึ่งท่านได้เหาะไปในอากาศ เห็นพระบรมศาสดาประทับนั่งณแนวป่าแห่งหนึ่งเปล่งฉับพลันรังสี ท่านก็เลยเกิดจิตเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น จึงได้กระทำการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยดอกกรรณิกาหลายดอก คือเท่าที่จะเก็บดอกไม้ที่แถวนั้นได้ ก็มีความปลื้ม มีความปิติ ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้นทำให้ท่าน ท่องเที่ยวไปไปมามาอยู่ในสุคติ หกหมื่นกว่ามหากัป ยาวนานทีเดียว โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปหกหมื่นครั้ง เมื่อมาถึงสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่า พระกัสสปะ องค์ที่สามในภัทรกัปนี้ ในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ที่สามในภัทรกัปนี้ท่านได้มาเกิดในเรือนที่มีชาติตระกูลดีตระกูลหนึ่ง เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ท่านก็ได้ร่วมบุญสร้างพระเจดีย์เห็นไหมจ๊ะ มาอีกแล้วชื่อสุวรรณเจดีย์ ด้วยแผ่นอิฐทองคำ มีค่าแสนหนึ่งไปประมาณคือเฉพาะท่านเนี่ย เอาแผ่นอิฐทองคำเอา ก้อนหนึ่ง ไปร่วมกับเขานะ ท่านสร้างเจดีย์แล้วก็ตั้งความปรารถนาว่าสาธุเดี๋ยวอานิสงส์ผลบุญนี้ ขอให้สรีระกายของข้าพเจ้า มีสีทองคำในที่ที่ตนเกิดแล้ว ท่านได้มาเป็นกุศลกรรมจนตลอดชีวิต ท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษยโลกตลอดหนึ่งพุทธันดร จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาลนี้ ท่านได้มาเกิดเป็นบุตรปุโรหิตของพระเจ้าจันทประโชติ แห่งกรุงอุเชนี มีผิวกายผ่องใสสุขสว่างดังทองคำ จึงได้ชื่อว่ากาญจนมานพ นมทอง ผิวทอง เจริญมาก็เรียนจบไตรเพท ไตรเพท วิชาสาม พอบิดาล่วงไปท่านจึงได้รับตำแหน่งปุโรหิตแทนบิดา มีชื่อว่ากัจจายนะซึ่งเป็นชื่อโคตร เมื่อรับตำแหน่งแทนบิดาจึงมีชื่อนี้แต่เดิมชื่อกาญจนามานพ ตอนนี้มาชื่อเป็นกัจจายนะ ตามนามสกุลของท่าน เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้เสด็จอุบัติขึ้น พระเจ้าจันทประโชติจึงส่งท่านกัจจายนะไปนำเสด็จเกิดกุศลศรัทธาขึ้นมานี่นะ คงหายเมาตอนนั้น นิมนต์มาเกิดกุศลศรัทธา แล้วให้ส่งไปพร้อมกับบริวารอีกเจ็ดคน ท่านกัจจายนะพร้อมกับบริวารก็ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเข้าเฝ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ฟังไปเลยได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ลำดับนั้นพระบรมศาสดาทรงเหยียบพระหัตถ์และตรัสว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด พระบรมศาสดาทรงตั้งพระมหากัจจายนะไว้ในตำแหน่งผู้เป็นเลิศ กว่าภิกษุทั้งปวงในการจำแนกเนื้อความ ที่พระบรมศาสดาตรัสไว้โดยย่อให้พิสดาร เมื่อท่านได้รับตำแหน่งนี้แล้ว ท่านก็ระลึกชาติหนหลัง ตรวจดูบุพกรรมของตนในแต่ละชาติที่ผ่านมา ก็ได้เห็นว่า ท่านได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตที่เลื่อมใส มาหลายภพหลายชาติ ในการสร้างบุญต่างๆมีการถวายดอกไม้การร่วมสร้างพระเจดีย์เป็นต้น แต่เวียนว่ายตายเกิดแต่ในสุคติภูมิแต่เพียงอย่างเดียว เพราะผลบุญที่ผูกใจเลื่อมใสไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเห็นว่าการมีภาพและความดีงามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในใจตลอดเวลา จะเป็นเครื่องประคับประคองจิตใจให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกระทั่งสู่จุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยคือพระนิพพานนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราว ย่อๆของพระมหากัจจายนะนะจ๊ะ